โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมมาอยู่ผมในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด EP ที่2นะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอบอกข่าวร้ายก่อนว่าผมน่ะได้ไปจัดการกับเจ้าพวกวิลเลจเจอร์ที่มาบุกหมู่บ้านแล้วนะครับประเด็นคือผมเผลอลบคลิปไปนั่นแหละครับผมเผลอลบคลิปไป นะครับผมจัดการแบบว่าชิลๆเลยเนาะเพราะเรามีดาบของโซโลแล้วก็มีหมัด ผมได้ Emerald นะครับ Emerald เนี่ยเราได้จากพวกที่เราจัดการก็พวก Pillager นะครับมันจะ drop Emerald เยอะมากนะครับซึ่งผมก็นำ Emerald เนี่ยมาแลกฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิหมัดนะครับเป็นฮาคิเคลือบนะครับ แล้วบังเอิญว่าผมก็ไม่ได้อัดไว้ให้ดูเนาะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนี่ครับก็ผมเสียดายมากเลยแต่ผมได้ไอ้ยศนะครับยศจาก ยศกล้าหาญไหมยศฮีโร่ป่ะที่เราได้จากการจัดการ Pillager ครบทุก wave เลยนะครับ เซ็งมากเลยอ่ะ ผมก็เลยคิดว่า EP นี้เราจะเตรียมของเตรียม torch นะครับแล้วเราไปตะลุยเหมืองกันดีกว่านะครับผมนี้ผมจำได้ผมเคยมา ravine ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเขาเรียก ravine ไหมเรียกมันไม่ใช่มันเล็กเนาะ นะผมขอเรียกว่าเป็นแบบเป็นเหมืองแล้วกันนะครับ นะไหนๆก็ไหนๆผมแวะเก็บถ่านสักแป๊บหนึ่งนะครับถ่านมันก็เป็นทรัพยากรที่สำคัญเก็บเสร็จแล้วนะครับผมก็พยายามที่จะมุดลงมาด้านล่างนะครับมุดลงมานะครับเพื่อที่จะหาถ้ำสักถ้ำหนึ่งนะครับในการฟาร์ม ผมตั้งใจที่จะฟาร์มแร่เหล็กสักประมาณ2ชุดถึง3ชุดนะครับแล้วก็อยากได้เพชรมาสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะครับ แต่ว่าจะเน้นไปที่เหล็กเป็นหลักนะครับผมก็อันนี้เป็นการผจญภัยเก็บแร่นะครับ เพชรเนี่ยเรายังไม่ได้เน้นมากเนาะเพราะเรายังไม่รู้ว่าเราจะเอาเพชรไปทำอะไรนะ โอเคนะครับ ผมพยายามที่จะมุดลงมาเรื่อยๆนะผมเริ่มเห็นแววถ้ำแล้วครับน่าแสดงว่าโชคดีครับใต้ตรงนี้มีถ้ำแน่ๆเลยคนนี้ปรับ auto jump แป๊บนึงนะมันลำบากลำบาก โอเค โอ้ตรงนี้เป็นถ้ำชัวร์นะครับในจังหวะนี้ผมขอจัดการเจ้าหมึกเรืองแสงหน่อยนะ เขาจัดการฟันทีเดียวแตกนะครับโอ้โหทีเดียวแตกแรงเกินนะครับ แล้วผมก็ได้มาเจอกับ ตรงนี้เขาน่าจะเรียกว่า Undermine ไหมผมจำไม่แน่ใจ Undermine อ่ะ Mine ที่แปลว่าเหมืองใช่ไหมเป็นเหมืองใต้ เหมืองใต้ดินนะเหมืองใต้ถ้ำอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าผมเรียกผิดก็ขออภัยนะครับถ้าเกิดมันไม่ใช่ Undermine นะ โอเคผมรู้สึกว่าผมต้องเอาฮาคิไว้ช่องอื่นนะครับเพราะว่ามันน่ารำคาญนะซึ่งโชคดีมากเลยที่เราเจอ Undermine นะผมบอกเลยว่าของในนี้มันค่อนข้างเด็ดสติเลยเด็ดมากนะครับเด็ดดวงนะ โอเคแล้วเหล็กเยอะมากเหล็กเยอะมากนะครับโอ้ยยาเหล็กเยอะมากเหล็กเยอะมากนะครับ อุ้ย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 อย่างนี้เราน่าจะได้เหล็กแบบเต็มพิกัดแน่นะเต็มพิกัดแน่นอนนะสอง stack นี้ไม่ใช่เรื่องยากนะ redstone ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเผื่อแต่ว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องวงจรนะครับก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ redstone หรอก โอเคแต่ว่าเก็บไว้ก่อนนะเผื่อเราเอาไปแบบเอาไปทำวงจรได้แบบเผื่อเราไปดูแนวแล้วก็มาทำได้นะโอเค โอเค แล้วก็รางรถไฟนะครับ ก็อย่าพลาดนะ เพราะว่าผมจะใช้ในการทำฟาร์มพวกวิลเลเจอร์นะครับ ก็ต้องใช้แบบเป็นรางรถไฟนะในการแบบเคลื่อนย้าย แต่ว่าคิดดูอีกทีก็เก็บไปก่อนแล้วกันนะ แต่อาจจะใช้เป็น เพราะอาจจะใช้เป็นอย่างอื่น อย่างเช่นเป็นเรือแล้วกัน ต่อไปนี้นะครับผมก็จะทำการฟาร์มยาวๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการตามหาเหล็กอย่างเพียวๆเลยนะ ก็จะไม่ได้มีอะไรมาก โอเคครับผมเจอเพชรเว้ยผมเจอเพชรว่ะทุกคนโอ้ดวงดีว่ะโอเคดวงดีว่ะโอเคโอเคอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะติดใหญ่ติดใหญ่โอ้แล้วมันใช้ดาบฟันใหญ่ไม่ได้ด้วยมันต้องเป็นดาบของ Minecraft อีกโอ้ตายแล้วดาบเล่มนี้มันคมแค่ไหนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ใยแมงมุมไม่รู้เรื่องนะครับโอเคโอเคขอสัก4เม็ดได้ไหม4เม็ด5เม็ดไดบอโอเคโอเคอย่างน้อย3เม็ดก็ถือว่ายังดีนะครับ3เม็ดก็ถือว่าไม่แย่นะโอเคได้อยู่ได้อยู่นะครับที่บ้านเรามีอีกประมาณ1ก้อนนะโอเคถ้าผมมาเจอกล่องเชสตรงนี้นะครับผมลงมาโคตรนานเชื่อป่ะกว่าจะเจอกล่องหนึ่งนานมาก แล้วก็อู้ได้ name tag นะครับของดีนะครับ name tag name tag นี่ถือเป็นของดีนะของอื่นๆก็เฉยๆนะครับ lapis ก็ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมเท่าไหร่นะแต่ผมก็เก็บมาไว้งั้นแหละ นะครับเก็บมาเฉยๆโอเคแล้วผมได้ไปเจอกับซอมบี้หัวเขียวนะครับผมแล้วก็ผมได้ใช้หมัดลูฟี่ต่อยไปสักหนึ่งทีนะเรากินผลปีศาจลูฟี่มาแต่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลยนะครับผมไม่ค่อยได้นัวเท่าไหร่ โอเคผมเจอกล่องแล้วแต่ก่อนที่เราจะเก็บกล่องต่างๆนะครับเราต้องเช็คพื้นที่รอบๆให้ดีก่อนนะไม่งั้นจะเป็นอย่างซี่แล้วมันจะเป็นแจ็คซี่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวขอเปิดมันฮาคิแป๊บขอเปิดมันฮาคิแป๊บมาดิครับมาดิครับหมัดปืนเจ็ดอุ้ยกล่องแตกเลยโอ้ยไม่ได้ตั้งใจให้มันแตกนะทุกคน ไม่ได้ตั้งใจให้มันแตกนะโอเคโอเคเราได้ name tag มาอีกแล้ว โอเคขอเก็บของที่มันจำเป็นหน่อยละกัน โอเค เมล็ดพันธุ์พวกนี้ผมขอเก็บไว้นะครับเพราะว่าแบบเอาไว้ทำฟาร์มได้เนาะเราพยายามเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เก็บไว้หลากหลายนะเอาไว้ค่อยเลือกทีหลังแต่เก็บไปก่อนเมล็ดพันธุ์นี่เก็บไปก่อนอันอื่นที่มันแบบไม่จำเป็นก็ปล่อยไป โอเคมาดูอีกกล่องหนึ่งก็โอเค ได้อยู่นะครับอย่างน้อยก็มี name tag อุ้ย name tag นี่น่าจะทำฟาร์มได้ ไว้ทำฟาร์มพวกฟาร์มเหล็กฟาร์มอะไรงี้ได้อยู่นะครับได้ปะใน Minecraft PE นี่ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะผมบอกเลยผมไม่เคยเอาชีวิตรอดใน Minecraft PE มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะครับปกติก็แค่จะเล่นแบบรีวิว mod เฉยๆนะอันนี้พูดตรงๆนะครับ โอเคมา กล่องนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็เป็นกล่องที่เราแบบ loot ไปแล้วนะครับ โอเค กล่องนี้ก็กล่องนี้อย่างน้อยก็โอเคแหละมีอุปกรณ์เหล็กให้เรานะเพราะว่าอุปกรณ์เรานี่ก็พังไปอันนึงแล้วนะครับก็ถือว่าดีนะครับก็ไม่ได้ดีอ่ะไม่ได้ดีมากผู้ปลอบใจแต่ว่านี่มันคือแจ็คพอตไงแล้วเรามาเจอกับแจ็คพอตเนี่ยท่านผู้ชมนี่ spawner ทุบทิ้งเลยนะครับ นี่อู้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  Feather Falling 4 oh my god Feather Falling 4ทุกคนรู้ไหมมันเล่มนี้มันหายากแค่ไหน แล้วมันเก่งแค่ไหนรู้ไหมแต่เดี๋ยวนะเรามีผลลูฟี่เราไม่เจ็บจากที่สูงนี่หว่า แต่ไม่เป็นไรนะครับเรา <laughs> อีชิบหายเอ้ยลืมไปนะว่าเรามีผลยางยืดนะครับเราจะไม่ได้รับ damage จากที่สูง จะดีใจทำไมวะ แต่ว่าในชีวิตรอดนะครับถ้าเรามีผลปีศาจเนี่ย Feather Falling ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับผมหรือว่าถ้ากินผลปีศาจอื่นก็อาจจะจำเป็นมาก ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาการฟาร์มยาวๆเลยนะครับก็เป็นการฟาร์มเหล็กยาวๆเพลินๆสามารถข้ามช่วงนี้ไปได้เลยนะ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ออกมาจาก Undermine แล้วนะหวังว่ามันจะชื่อ Undermine นะผมก็จำชื่อไม่ได้ ผมได้ออกมาจาก Undermine แล้วผมหวังว่ามันจะมีเพชรบ้างคือตอนนี้ผมได้เหล็กมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วผมก็ต้องการแบบเพชรติดมือแบบติดไม้ติดมือไปสักหน่อยนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราลงพวกนี้นะครับมันจะมืดมากๆเลยต้องสังเกตผนังถ้ำผมเจอแล้วเห็นไหมต้องสังเกตด้านบนดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีพวก diamond เนี่ยฝังอยู่ด้านบนเยอะเหมือนกันนะครับ พยายามเงยหน้ามองผนังถ้ำไว้ดีๆนะครับผมแล้วผมไม่ได้ลง add-on ที่มองเห็นในความมืดมันก็เล่นยากนะพอสมควรนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงนี้มากนะอาจจะให้เห็นตอนที่ผมเจอเพชรเลยนี่ครับเพราะว่าในนี้มันมืดมืดมากเลยนะครับนี่แล้วตอนนี้ผมก็มาเจอเพชรอีก2ก้อนแล้วอย่าลืมนะก่อนที่เราจะเก็บของต่างๆเราต้องเคลียร์พื้นที่โดยรอบก่อนว่ามันไม่มี monster แต่นี่มันมีโอ้โหยกขยงกันมาเลยเว้ยยกขยงกันมาเลยเว้ยเว้ยอุ้ย อุ้ยมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ โอเคนะผมเห็น skeleton กับซอมบี้ตีกันอยู่นะผมก็ไม่ยุ่งแล้วกันนะผมก็ขอมาเก็บเพชรของผมต่อนะครับ โอเคโอเคโอเคไม่มีนะไม่มีนะโอ้2ก้อนเองเลยน้อยจุงเบยน้อยเกินนะครับ น้อยมากน้อยมากโอเค โอเคแล้วก็ตอนนี้อยู่กับ skeleton นะครับตอนนี้เขาได้จัดการซอมบี้ไปแล้วถึงตาของ skeleton นะครับก็ตามซอมบี้ไปติดๆแล้วตรงนี้ ก็ตัน ตันแล้วผมได้มาเจอเพชรอีกประมาณ1เม็ดถ้วนโอ้โหเจอซะเยอะเลย1เม็ดถ้วนนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ได้มาเจอเพชรอีก2เม็ดนะครับ3เม็ดอุ้ย4เม็ดนะครับโอ้4เม็ดตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเยอะเยอะเยอะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมลงนานมากผมอาจจะตัดให้ดูแค่ไม่กี่นาทีนะแต่จริงๆผมค้นหานานมากผมเลยตัดสินใจขุดทางตรงนะครับแล้วก็ดิ่งขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับแล้วผมก็เดาตัวเองไม่ถูกเลยว่าจะมาโผล่ตรงไหนนะ คือผมแบบว่าลึกเดินลงมาลึกมากจนทำให้ผมหลงทางนะผมเลยใช้หมัดปืนกลอากาศใช่ไหมเพราะผมก็ได้ลอยมาเจอกับ เจ้าป้อมปราสาทนะครับป้อมโจรนะครับทำให้ผมสามารถกลับบ้านได้เพราะมันเป็นจุดที่ผมเคยมาแล้วนั่นเองนะครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยเกิดกันเยอะแบบนี้ก็ขอเก็บเลเวลไปสักหน่อยละกันเนาะขอเก็บเลเวลหน่อยนะครับยิ่งเลเวลเราเพิ่มขึ้นนะครับเราก็จะได้หลอดหัวใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนี่เป็นไงล่ะโอเคดีๆครับขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับก็โอเคเรียบร้อยแล้วจากฟาร์มเสร็จผมได้กลับมาที่บ้านของผมนะแล้วก็มาดูผลประกอบการนะครับว่าผมเนี่ยได้อะไรมาบ้างกันนะครับได้อะไรมาบ้างนะ ผมได้เป็น diamond 13 เม็ดนะครับผมและได้เป็น lapis แล้วก็ได้เหล็กทั้งหมดเนี่ยเกือบ3 stack นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าทุกคนอาจจะเห็นแค่แป๊บเดียวแต่ใช้เวลานานมากนะโอเคสำหรับใน EP นี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน EP หน้าเนี่ยผมคิดว่าจะเริ่มทำบ้านดีกว่านะเราจะได้มีที่อยู่อาศัยไม่ต้องตากฝนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอยากให้คลิปใหม่มาไวๆก็กดคอมเมนต์ว่าอยากดูแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับถ้าถึงสัก10ไลค์น้อยไปเปล่าสัก30ไลค์ได้ไหมผมขอ30ไลค์นะครับแล้วผมจะรีบทำ EP 2ลงเลยคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบาย